หัส ทองคำมีแนวรับที่แข็งแรงที่สามสามสองหก หลุดจากนี้ก็มีแนวรับข้างล่างอีกสามสามสองสี่สามสามสองสาม แนวต้านอยู่ที่สามสามสองแปด มาดูเป็นรายชั่วโมงนะ รายชั่วโมงเป็นไงบ้าง รายชั่วโมงมีแนวรับแนวรับอยู่ที่ สามสามสองศูนย์ สามสามหนึ่งหก แนวต้านที่สามสามสองแปดที่เดียวกัน แนวรับที่แข็งแกร่งก็คือ สองสามเก้าหก ตรงนี้ ที่รายสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง โอ้มันมีกลายเป็นแรงขายหมดแล้วถ้ายืนนานก็อาจจะลงได้ อาจจะลงมาที่ สามสามหนึ่งหก สามสามสองสี่ แนวต้านอยู่ที่สามสามสองแปดเนี่ยถึงแนวต้านแล้วตรงนี้ แนวต้านแล้วอาจจะลง ถ้ามันขึ้นมาตรงแถวๆนี้ก็จะลงเลยถ้าขายอย่างเดียว ไปดูรายรายวัน รายวัน มันก็ ดูจะขึ้นนะรายวันอะ รายต้านอยู่ที่สามสามสี่สาม รับสามสามสามสองสามศูนย์ตรงนี้ ไปดูอาทิตย์ที่อาทิตย์เป็นไงบ้าง แนวแนวอาทิตย์ อาทิตย์ก็ยังเป็นขึ้นอยู่ มันขึ้นมาอาจจะย่อมาแถวนี้สามสาม สามสองกว่าเนี่ยสามสองกว่าเนี่ยทำอยู่ที่สามสามหนึ่งแปด โอเคครับ โชคดีนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ